ก็สวัสดีพวกเธอทุกคนนะ อีเวนต์เกมเศรษฐีรอบนี้ก็เป็นอีเวนต์การ์ดตัวละคร นอกจากการ์ดเนี่ยก็มีกิจกรรมครบรอบ เก้า ปีเธอ เขาแจกลูกบาศก์และในลูกบาศก์นั้นมีใคร นี่เลย อีโวผู้พิทักษ์ดวงดาวแอลโลนี่ เอาจริงๆนะ ถ้าเป็นผู้พิทักษ์ดวงจันทร์เนี่ยใช่เลย มนต์แห่งจันทราจงสำแดงฤทธาณบัดนี้ เธอสีผมมันใช่ รอบเนี้ยมันใช่กว่าร่างชมพูอีก และนอกจากจะมีผู้พิทักษ์ดวงดาวแอลโลนี่ ก็มีการ์ดหลักอีเวนต์นะ ผู้พิทักษ์ดวงดาวลูเซีย เวอร์ชันที่สี่เลยนะ อ่ะ ไล่ให้ฟังเผื่อใครแบบว่าเพิ่งมาเล่น มีลูเซีย Dark ลูเซีย Guardian ลูเซีย ดวงดาวลูเซีย งอกแข่งกับป้า ก็อนาคตจะเป็นลูเซียเวอร์ชั่นไหนต้องติดตาม เธอลูกบาศก์เนี่ยมันค่อนข้างดีเลยนะ นอกจากจะมีผู้พิทักษ์ดวงดาวแอลโลนี่ มันก็ยังสุ่มเพชร สุ่มหินเพชรอีกซึ่งฉันได้มาเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มีลูกเต๋าและจี้เครื่องรางครบรอบ เก้า ปี ก็ถือว่าใครที่เริ่มเล่นช่วงเนี้ย ดีนะมันแจกเยอะเลย การ์ดใหม่ได้ฟรีถึง สาม ใบเลยนะ นอกจากจะได้การ์ดฟรีแล้ว สาม ใบ เขาก็มีหมวกขายอีก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชร ซึ่งมันเป็นหมวกที่ดีนะ เป็นหมวกไทเทเนียมด้วย อย่างที่บอกอ่ะ ใครที่เริ่มเล่นช่วงเนี้ย เริ่มต้นได้ง่าย คุมเต่าแม่นยำ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ หลัง turn ที่สองบวกเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกัน skill ดักจับและบังคับย้ายสองครั้ง เธอ ใครที่ไม่มีหมวกไทเทเนียมอ่ะ ซื้อเธอ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อ่ะ ตี สองพัน เพชรเลย นอกจากเธอจะดวงดีจริงๆอ่ะ เธอไม่มีทางปิดหมวกในราคา สองพัน เพชรได้ เธอเห็นไหมล่ะ เธอได้การ์ดฟรี สาม ใบ แล้วได้เพชรฟรีเอามาซื้อหมวก จากนั้นเนี่ยเธอก็อดทนสักประมาณเดือนสองเดือน น่าจะพอลืมตาอ้าปากได้ เอาละทีนี้เรามาดูอีเวนต์กันดีกว่าเธอ การ์ดหลักเวนเนี้ยก็จะเป็นผู้พิทักษ์ดวงดาวลูเซียนะ เริ่มที่ skill ที่หนึ่งกันเลย เมื่อฝั่งตรงข้ามทอยลงพื้นที่ของเรา มันจะมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เอฟเฟกต์แสงจันทร์กับฝั่งตรงข้ามหนึ่ง turn คุณไหม ปกตินี้ skill นี้อยู่ที่ไหน อยู่ในคอร์สของพี่แจวอน อยู่ในคอร์สของไกอา ครั้งนี้ใส่มาให้ลูเซียดวงดาวเลย ความสามารถนี้ซึ่งเธอก็รู้ดีว่ามันอันตราย ถ้าฝั่งตรงข้ามโดนเอฟเฟกต์แสงจันทร์ เขาทอยลงพื้นที่ว่างก็สร้าง landmark ให้เรา ทอยลงพื้นที่ยึดพื้นที่เปลี่ยนความเป็นเจ้าของอีก ทอยลง landmark ก็ป้ายสี skill ที่หนึ่งก็ว้าวแล้วนะ นี่เพียงแค่เศษเสี้ยวของ skill ที่หนึ่งนะ ยังไม่หมด เมื่อจบ turn ของเราแล้วเรายืนอยู่บน landmark มันจะมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ติดตั้งหนามน้ำแข็ง และเมื่อฝั่งตรงข้ามทอยลงพื้นที่ของเรา มันก็จะมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำลายเต๋า เธอ skill ที่หนึ่งอะ ลูเซียดวงดาวอันตรายจริงนะ แต่มันไป combo กับ skill ที่สองอีก เมื่อเราตกพื้นที่ใดก็ตามที่มีสิ่งก่อสร้าง มันจะมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เอฟเฟกต์โซ่ตรวนและพายุทรายกับฝั่งตรงข้ามแบบสุ่ม และย้ายไปยังพื้นที่ที่เราเลือก เธอ skill โซ่ตรวนพายุทราย มันน่าจะเยอะกว่าฮารายองร่างตำนานอีกไหมไว้เธอเยอะกว่าตั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ skill ที่สองมันก็ยังไม่หมดแค่นี้นะ เมื่อฝั่งตรงข้ามเคลื่อนย้ายเกินสองครั้งขึ้นไปในหนึ่ง turn มันก็จะมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บังคับฝั่งตรงข้ามไปเกาะร้าง skill ที่สองของลูเซียดวงดาวเธอ มันมีประโยชน์กว่าน้องฮารายองอีกอะ คือน้องฮารายองอะ สร้าง landmark สามหลังขังกงใช่ไหม ถ้าพวกโล่ทองมาเจอคือมันไม่กลัวเลย สร้างเลยโล่ทองกันได้ แต่ว่าลูเซียดวงดาวกันไม่ได้ อุ๊ยเธอ น้องอ่ะถือว่าเป็นสายล้มที่ครบเครื่องเรื่องเอฟเฟกต์อยู่นะ เอฟเฟกต์เยอะเลยนะ โซ่ตรวนห้ามเคลื่อนย้าย แสงจันทร์ แล้วก็ทำลายเต๋า เธอจัดจี้เครื่องรางให้น้องอ่ะเป็นแปน เน้นสร้างโล่ น้องน่าจะเอาเรื่องอยู่นะ การเล่นคล้ายๆฮารายองเลย แต่เพียงแค่ว่าน้องอาจจะไม่มีคอร์สสนามแม่เหล็กไฟฟ้า ส่วนผู้พิทักษ์ดวงดาวแอลโลนี่ ความสามารถก็จะเป็นแอลโลนี่เลย แต่ว่ามันก็จะมีการปรับเปลี่ยน skill ที่หนึ่ง เมื่อตกพื้นที่หัวมุมก็จะมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้างวงเวทไว้ที่หัวมุมที่เราตก เมื่อเราตกหรือก่อสร้าง landmark โดยตรง มันก็จะมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มค่าผ่านทางที่ถูกคูณ สร้าง landmark และทำการเรียกฝั่งตรงข้ามที่อยู่ภายในแถวนะ skill ที่หนึ่งเป็นของแอลโลนี่แน่ๆ แต่ skill ที่สองอ่ะ มันมีการปรับเปลี่ยนเธอ เมื่อเราตก landmark ของฝั่งตรงข้าม มันจะมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นค่าผ่านทางและทำการป้ายสีสอง turn ใช้ได้หนึ่งครั้งนะ เมื่อทอยเต๋าก็จะมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลือกทอยหน้าหลัง แต่ว่ามันยังไม่หมดแค่นี้ มาดูเวอร์ชั่นตำนาน เธอ skill มันมีการเปลี่ยนขั้นสุด เมื่อเริ่ม turn ก็จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่ว่าง เมื่อตกพื้นที่หัวมุมก็จะมีโอกาส เก้าสิ สิบเปอร์เซ็นต์ ติดตั้งวงเวท เมื่อตกหรือก่อสร้างแลนด์มาร์คโดยตรงก็จะมีโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มค่าผ่านทางที่ถูกคูณ สร้างแลนด์มาร์คและเรียกฝั่งตรงข้ามที่อยู่ภายในแถว เธอนอกจากเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้น ก็ได้ skill เพิ่มขึ้นอีก skill ที่สอง เปอร์เซ็นต์เพิ่มเหมือนกันนะ ตกแลนด์มาร์คป้ายสี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้สองครั้ง แต่เท่านั้นไม่พอ ความสามารถเลือกทอยหน้าหลัง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว วาร์ป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะ ในด้านสายวิก จี้เครื่องรางก็ support สุดๆ เป็นแปนมอนเตอร์โลซูเปอร์ ใครมีกำลังทรัพย์ก็สามารถซื้อได้นะ ตำนานแอลโลนี่ผู้พิทักษ์ดวงดาว ถ้ามีกำลังทรัพย์มากหน่อยก็ซื้อแปนมอนเตอร์ไปด้วยเลย แต่เท่านั้นมันยังไม่พอนะ มีอัญมณีลดราคาด้วยไม่ว่าจะเป็น costume เป็น rune อยากได้ก็สามารถซื้อได้นะ ราคาถูกลงค่อนข้างเยอะเลย แต่ที่สำคัญนี่เลย กล่องเลือกตัวละคร เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชร เลือกได้เลยว่าเธออยากได้อะไร สายวิกสายล้มสามารถเลือกได้นะ ทีนี้เรามาดูวิธีการตามหากันเธอ วิธีการตามหาเป็นแบบแจ็คพอตนะ เธอต้องไปสุ่มหาโลกที่สวยงาม A บวก และดาวตก A ถ้าเธออยากได้ลูเซียดวงดาว ห้าใบเลยนะ โลก A บวก ห้า อัน ดาวตก A ห้า อัน ผู้พิพากษาอาดูบิดก็เท่ากับลูเซียดวงดาวเลย ส่วนเรวเทียน อีโวใช้อย่างละสี่ใบ เจ้าหญิงมาโยใช้สาม แอลโลนี่ใช้สาม สองใบเนี่ยก็จะเป็นแพ็คสุ่มการ์ดตัวละคร อีโว นะ จำกัดการแลกห้าครั้ง วิมีเกต้า ไกทองคีมุนแจวอนซินดี้ อาดูบิดผู้พิพากษา มีพินเลวเทียนบิดกิตฮารยอง ตัวดีๆเยอะเลยเธอ นาโอมิ เบล เคที่ กอน เอวา เกตา เอาไม่ใช่เกตา เกตาตัวแรกเลย เกลดา คางูยะ ไอแซค ทั้งสามเวอร์ชัน เพียวมาริ สวิตชีเอล จินนี่ ไดออน ควีนสกาเลต อีโวซาโฮ ตัวสุดท้ายก็จะเป็นไวเลน แพ็คนี้ฉันมองว่าน่าสนใจ ส่วนหนึ่งใบก็จะเป็นสุ่มตัวละครสุดฮิต S บวก ในนี้ก็จะมีพี่อาดูบิด เอลิเซ่ อิมมอร์ทัลมินเนียน อีโวมาริ อีโวจูน่า ดาร์คเคที่ลูลูเบลโกลเด้นเกตตัวสุดท้ายก็จะเป็นโกลเด้นรีมัส กิจกรรมครบรอบเก้าปีมันก็ยังมีอีกนะเมื่อเราล็อกอินเข้าเกมเราก็จะได้รับการ์ดเค้กครบรอบเก้าปีเก็บสะสมเอามาแลกของรางวัลนะสามอันก็จะเป็นหินเพชรเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแลกแล้วไม่หายไป สี่อันก็จะเป็นเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรแลกแล้วไม่หายไปเหมือนกันเมื่อเราสะสมครบห้าใบ เราก็จะสามารถแลกอัญมณีสามเหลี่ยมบวกสามทุกสถานะได้ ก็อย่าลืมล็อกอินเก็บให้ครบนะเรามาสรุปอีเวนต์กันเถอะอีเวนต์เนี้ยตัวละครที่น่าสนใจนะสามตัวบนดวงดาวลูเซียผู้พิพากษาอาดูบิดอีโวเลวเทียนอีโวเลวเทียนเนี่ยเหมาะกับการตีบอสทำคะแนนได้ค่อนข้างเยอะส่วนพี่อาดูบิดผู้พิพากษา skill มันเป็นการเปิดโอลิมปิกอะมันยังเป็นที่นิยมอยู่ในช่วงนี้ ส่วนตัวสุดท้ายดวงดาวลูเซีย เจ้าแม่เอฟเฟกต์ต่อให้มีปืนหมัดเพชรมีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายอ่ะฉันว่ามันต้องทะลุโดนเอฟเฟกต์ไหนเอฟเฟกต์หนึ่งมันต้องโดนแน่ๆแถม skill ที่สองมีเนรเทศอีก แล้วเปอร์เซ็นต์พายุทรายเยอะกว่าฮารายองร่างตำนานคือถ้า skill น้องติดนะแค่โซ่ตวนพายุทรายอ่ะโล่มันหายไปเลยนะสองชั้นแถมน้องยังมีหนามน้ำแข็งช่วยดักอีกถ้าเรา landmark เยอะฝั่งตรงข้ามก็เล่นยาก แล้วเอฟเฟกต์ของน้องอ่ะฝั่งตรงข้ามไม่กล้าตกเมืองเราแน่นอนถ้าไม่มีโล่มันค่อนข้างที่จะอันตรายถ้ามีเพชรฉันก็แนะนำให้ทำนะน่าจะเล่นสนุกเลยเป็นลูเซียที่ดีที่สุดในตอนนี้ส่วนน้องแอลโลนี่ถ้ามีกำลังทรัพย์ก็สามารถอัปเกรดเป็นตำนานได้ skill เพิ่มขึ้นความสามารถเพิ่มขึ้นฉันมองว่าเอามาเล่นในตอนนี้ก็ยังได้อยู่นะคลิปนี้ไปละบ๊ายบายก็หวังว่าพวกเธอเนี่ยจะชอบกันนะส่วนใครที่ทำอีเวนต์ก็ขอให้โชคดีเหมือนเดิม